ยังอีกเหรอ กระทั่งวิญญาณยุทธคู่เจ้าก็เลียนแบบได้งั้นเหรอ
จะแสดงก็ต้องมีคู่ต่อสู้เจ้าอ้วน ไม่ได้เจอกันนาน มาแสดงความรักกันหน่อยไหม
เดี๋ยวอ้าวข้าฟังไม่ผิดใช่ไหมเจ้านี่นะอยากประลองกับข้า
อ๋อ
เห็นแก่หน้าตาของหลงหลง ข้าจะออมมือให้ก็แล้วกัน
ใครให้เจ้าออมมือล่ะ มาเลย
เฮ้ย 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 ชอ วิญญาจารย์สายอาหารเยอะ เฮ้ย เราคิดต่อสู้ประชิดตัวกับวิญญาจารย์สายโจมตีเฮ้ย ฮะพลังรุนแรงมาก
เสี่ยวอ้าวผ่านอันตรายถึงชีวิตหลายครั้งสภาพร่างกายได้ก้าวข้ามผ่านวิญญาจารย์สายอาหารไปตั้งนานแล้ว
เฮ้ย อ๋อเลียนแบบทักษะวิญญาณของพิศาจได้ด้วยเฮ้ย แต่วิญญาจารย์สายควบคุมจะขาดพลังปะทุมากที่สุดยัดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เจ้าอ้วนก็เริ่มเอาจริงแล้ว
เฮ้ย ทักษะวิญญาณที่สี่เสียงคำรามพญาหงส์ทลายสวรรค์เฮ้ย ฮะ
อืม
ถึงจักรพรรดิเงินครามจะต้านหนาวร้อนได้แต่ไม่มีวันทนเปลวเพลิงพญาหงส์ที่เพิ่มแรงปะทุได้ ทักษะกระดูกวิญญาณแขนขวาเปลวเพลิง เฮ้ย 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 หวดระเบิด พญาหงส์
เฮ้ย อืมหอมจัง อืม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อ่า
ถึงพลังปะทะของเจ้าอ้วนจะรุนแรงแต่ขอบเขตการโจมตีค่อนข้างแคบเสี่ยวอ้าวคำนวณจุดนี้ได้แม่น
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ไส้กรอกเห็ดบินหมดเวลาแล้วเฮ้ย
ที่แท้ก็เป็นร่างแยกกระจกเงาของเสี่ยวอ้าวยอดเยี่ยมใช้ร่างแยกกระจกเงาดึงความสนใจก่อนส่วนร่างแท้ก็รวบรวมพลังหอกราชาเงินครามจนครบ
ทักษะวิญญาณที่5หอกราชาเงินคราม
ทักษะวิญญาณที่5ผลดาวตกพญาหงส์
เย้ย เกิดอะไรขึ้น ดึกดื่นคนจะหลับจะนอน
ยังอีกเหรอ
เฮ้ย
กระทั่งวิญญาณยุทธคู่เจ้าก็เลียนแบบได้งั้นเหรอ
อ๋อ
เฮ้ย ฮะเอ้ยโอ้